อุ้ยอุ้ยเหมือนจะมี หนักไหม
ตัวไหน
<laughs> หนักเห็นไหม
หนัก
โอ้ย
ไม่มีน้ำเลยอะ
มีน้ำเลยเหรอนี่นี่นี่ดูดิ้นดูดิ้น นี่เห็นดิ้นแผลบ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 นี่
พี่จับด้วย
โอ้ยไม่ต้อง ยกมาไม่มีน้ำก็ สุดยอดแล้ว ยอดครับดู โอ้โห สวัสดีครับผม ครับ วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะออกไปหาดักปลาไหลกันอีกแล้วนะครับ นี่เหยื่อที่ผมใช้ อันนี้ใส่ไปได้ตรงเยอะแล้วนะครับ นี่ ปลาหมอเทศย่าง อันนี้ย่างมา3-4 วันแล้วนะครับแช่ตู้เย็นไว้นี่ แย่งของแมวก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาแม่บ้านไปลงสนามนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้แม่บ้านดักบังลันให้ดูว่าวิธีการดักของพวกผมดักกันยังไง ใส่เยอะมาก ไหนที่เล็กๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ทั้งตัวเลย ปกตินะครับ ปลานิลย่างเราจะใส่เยอะเกินก็ไม่ได้ เพราะว่า ปลาไหลมันจะกินแล้วจะจุกนะครับ จุกแล้วก็ปลาไหลก็ จะน็อก หรือถ้าว่าภาษาบ้านๆก็ว่า มันกินเยอะเกินไปมันก็จะจุกตายนะครับ <laughs> ตกหรือยังเอ่ย จะงงๆ โอเค แล้วนี่ครับนี่มาดูมาดู นี่นะครับ เหยื่อผมก็จะ อยู่จุกปากรูอย่างนี้แล้วผมก็จะกดลงไปเลยนะครับ ก็เหยื่อแบบนี้นะครับ เรากำหนดไม่ได้ว่าจะให้มันอยู่ระดับตรงไหนจะอยู่ปากกระบอกหรือว่าจะอยู่ตรงกลาง มันก็ขึ้นอยู่กับระดับน้ำที่เราจะไปดักนะครับ ถ้าระดับน้ำลึก มันก็จะลอยขึ้นตามน้ำนะครับ วันนี้เอาไปเยอะหน่อยนะครับสองคน พอดี วันนี้เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาไปช่วยดัก ก็อยู่ประมาณ20 กว่ากระบอกครับผม ครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยเราไปดักกันเลยเพราะว่าเย็นมากแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่ว่าจะ เสี่ยงหน่อยนึงไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าตอนคืน ถ้าฝนตกก็แย่นะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลย มาครับผม เอาตรงนี้เลยนะครับ แต่มีป่ารกๆหน่อย น้ำตื้นนะครับ ตรงนี้น้ำไม่ลึก ดักเล่นๆนะครับเผื่อฟุก <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมดักก่อน เดี๋ยวเพราะนั้นเดี๋ยวจะให้แม่บ้านก็ดักมั่งนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าฝีมือใครจะหมานกว่ากัน นี่นะครับ วิธีการดักของผมผมก็จะ กดแล้วก็ไหลน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ตรงปากกระบอกตรงนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาปิดปากรู โอเค ลุงก็เนาะหาอะไรมาปิดมาก่อน <laughs> เดี๋ยว ไปมาดูนี่อีก ไม่รู้อะไร ดักนี้ เอาตรงนี้เลยนะครับ โล่งๆเลยนะครับ <laughs> มองเห็นแบบโล่งๆเลย หมายนี่มันจะมีตัวหรือเปล่า เพราะมันจะเป็นแอ่งแค่เล็กๆไม่ใหญ่นะครับ ดูว่าเผื่อมี ปลาหรือกบดู ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาลองดักดูมั้ง นี่นะครับเราสองคน ดักแบบ ถ้าใครดูนานๆก็ว่าเราลีลานะครับ <laughs> แต่นี่มันก็เป็นสูตรนะครับ สูตรเฉพาะ ให้จำกระบอกให้ดีนะครับนี่กระบอกนี่เป็นกระบอกสีน้ำเงิน เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะหมานหรือไม่หมาน โอเคเรียบร้อย ถ้าฝนไม่ตกนะครับมีสิทธิ์รุ่น ปกตินะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปแม่บ้านเขาก็จะมาคนเดียวเขาตลอดนะครับ แต่วันนี้ลองมาคู่กันดู ดูว่าจะหมานหรือไม่หมาน <laughs> ลุ้นกันไปเพลินๆ นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปหาปลาอย่างอื่น นานๆ ถึงจะได้ออกมาดักปลาไหลกันสักทีหนึ่ง <laughs> ดูอยู่กลางทุ่ง ครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปหาที่วางก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนกู้ ดูว่าจะหมานหรือไม่หมาน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
<laughs> สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มาครับ มาลุ้นบั้งลันกันดู โดอยู่บนบกนู่นเลย ก็หมายนี้นะครับ ที่ผมวางให้ดูตั้งแต่เมื่อวาน ก็ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่ร่องคลอง มันเป็นแค่หนองเฉยๆ พอเวลาน้ำท่วมทีนะครับ น้ำก็จะเต็มแถบนี้ แต่เวลาน้ำลดก็จะเป็นแค่แอ่งเฉยๆ ไม่รู้ว่ามีปลาไหลหรือเปล่านะครับ มา เดี๋ยวมาดูกัน มีหรือเปล่า โล่งโจ้งแบบนี้ มาลุ้นกันนะครับ ถ้ามีก็ถือว่าฟลุกอะ ไม่มีครับ ผมดูอีกกระบอก กระบอกนี้ อุ้ย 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 กระบอกที่สองมีตัวครับ นี่ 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 เหลืองอ๋อยเลย <laughs> เอ้ย เหลืองเลยครับ สุดยอด ตัวใหญ่ด้วยเออ ถ้าเป็นตัวเดียวนะครับ ก็น่าจะหลายขีดอยู่ตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณเกือบครึ่งกิโลอะ เหลืองอ๋อย ยอดเลย <laughs> มันหมานแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ของแม่บ้านเขาที่เขาดักไว้ว่าจะเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวให้เขาเป็นคนกู้นะครับ ไป อุ้ย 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 นี่ หนักอีกแล้วครับ นี่ โอ้ แต่ยืดเลยดู น็อกไปแล้วมั้ง อุ้ย อุ้ย นี่ หางโผล่นี่
ยังไม่น็อก
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ดังจ้วกอยู่เลยเมื่อกี้ นี่ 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 ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่กระบอกที่3นะครับ มีเข่ามาอีกแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อมันๆแล้วครับผม มาดูกระบอกนี้กันนะครับ หมายสวยนะครับตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเข่าหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย <laughs> กระบอกที่4ครับมีตัวอีกแล้ว เดี๋ยวดูใหญ่ไหม โอ้โหใช้ได้เลยครับ น้ำหนักดีนะครับ นี่ เดี๋ยว ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเดี๋ยวว่าจะให้แม่บ้านเขาเป็นคนกู้มั่งผมกู้มาทั้งหมด4กระบอกแล้วนะครับ4กระบอกเข้ามา3โอ้ยน้ำหนักสวยๆทั้งนั้นเลยดูเหลืองอ้อย มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกหนึ่งกระบอกก่อนที่ให้แม่บ้านเขาจัดการต่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลากู้ใครจะหมานกว่ากัน อุ้ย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  โอ้ครับกระบอกนี่ มีตัวเปล่าแต่ได้หนักนะครับ ใช่เปล่าโอ้โหหอย อะไร อุ้ย โอ้โห ห้ากระบอกเข้ามาสี่ สุดยอดเลยนึกว่าไม่ใช่ปลาไหลเมื่อกี้ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยแต่ละตัว สุดยอด ครับผมไปเดี๋ยวเราไปรุ่นแม่บ้านเขากู้กันดีกว่าว่าจะเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้แม่บ้านเขากู้ต่อเลย ผมกู้มา5นะครับเข้ามา4สุดยอดแล้วครับ แม่บ้านกู้มา3กระบอกแล้วนะครับไม่มีตัว
กินข้าวแล้ว
มาดูกระบอกที่4ของเขา อุ้ย
อุ้ยทำไมยืดอ่ะ ดู
ยืดกับน็อกเลย
อุ้ยปลาดู
ยืดก็แสดงว่าน็อก
เรียบร้อย
หนักไหม ดู
หนักหนักใช้ได้อยู่
โอ้โห
ยืด
<laughs> ยืดเลย
โอ้ย ไป
สี่กระบอกนะครับมีเข้ามาหนึ่งของแม่บ้าน ไปดูกันต่อ
ไปต่อไปต่อ
มาครับ สี่มีเข้ามาหนึ่งมาลุ้นกระบอกที่5ของเขานะครับ
อุ้ยอุ้ย
เมีย
มี
<laughs> หนักไหม
ใช้ได้อยู่
ให้ดู หนักเลยโอ้ใช้ได้รุ่นนี้ ไม่น่าเกลียด
ไปต่อค่ะ
<laughs> โอ้โห สุดยอด หาเขามาสองแล้วนะครับฝีมือแม่บ้านเขา มาดูกระบอกนี้อีก
ไม่มี
บอกที่6พลาดครับ บุกป่ากันหน่อยนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ว่า20ฝากระบอกดูจะเข้าสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับมีเข้ามา6กระบอกครับผม ทั้งที่ผมกู้แล้วก็ที่แม่บ้านเขากู้นะครับ มีไหม
นี่ โห
หนักไหม
ใช้ได้ใช้ได้อยู่
<laughs>
ไปต่อ
ไปครับ อุ้ยเหมือนจะมีหนักไหม
ตัวซ้าย
<laughs> หนักเห็นไหม
หนัก
โอ้ย
ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำเลยเหรอนี่ ดูดิ้นดูดิ้น นี่เห็นดิ้นแผลบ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 นี่
พี่จับด้วย
โอ้ยไม่ต้องยกมาไม่มีน้ำก็ สุดยอดแล้ว โอ้โหสองกระบอกเน้นๆ ไป ลุยกันต่อครับ <laughs> ลองดูนะครับวันนี้ให้แม่บ้านเขาเป็นมือหมานดู ว่าจะหมานสักขนาดไหน เอาดีลุ้น เสียงคุ้นๆมีไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ว่างเปล่า ไปลุยต่อ ลุ้นกันไปเพลินๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่า แจ๋วพอใช้ได้ ได้มาหลายกระบอกแล้ว
อุ้ย
มีไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
มี
ตัวใหญ่ไหม อุ้ย
โอ้ ย
น้ำหนักสุดยอด
นี่
แจ๋ว ไปนี่ตรงนู้นอีก ดูกระบอกนี้ครับ
อุ้ย
มีไหม โอ้น้ำหนักเหมือนจะดี น้ำหนักเหมือนจะดีโอ้ไหนไหนไหน มองไม่เห็นครับแต่ตัวใหญ่ ตัวกระบอกนี้ครับ โอ้โหน้ำขุ่นครัก มีไหม
อุ้ย
หนักเปล่า
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ไปต่อครับ
อุ้ย อุ้ยเกือบโอ้ย
หนักตื้อโอ้โหดู เหลืองอลามอ่ะ นี่อันนี้ดูเสียงจ้วกเลย
นี่นะอุ้ยเสียว ไปต่อ
ดูกระบอกนี้ครับ มีเฮ่ใช่แม่หนักตื้อเลยใช่แม่ <laughs> นี่เหรอ โอ้ยดูดูดูดินดูดิน ดังแกรกแกรกแกรกเลย
โอ้โห
สุดยอดครับผมไปเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งกระบอกสุดท้าย ไปแล้วนะครับเหลือกระบอกสุดท้าย ลุ้นกันนะครับกระบอกสุดท้ายจะมีตัวหรือเปล่า น่าจะฟาว มีไหม <laughs> มีอีกแล้วยิ้มแปล่นมาเลยอ่ะ โอ้ยหนักไหม
ใช้ได้ค่ะ
<laughs> สุดยอด <laughs> ไม่รู้ โอ้ยตัวสวย
ไปค่ะไปสรุปที่บ้านดีกว่าไป
มาครับผมถึงบ้านแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า ช่วยกันดักสองคนกับแม่บ้านจะได้ตะกี้กระบอก <laughs> โดนมาพแรงเลยนะครับวันนี้ ก็บางร้านที่ผมเอาไปนะครับมีทั้งหมด26กระบอกนู่นเอาไปไว้ที่นู่นละ ไอ้ที่เห็นตรงนี้นี่ ไม่ใช่เอาไปแค่นี้นะครับ ผมคัดเอาไอ้ตัวที่ไม่ได้เข้ามาเข้าไว้ที่นู่น นี่เข้าทั้งนั้นเลยอันนี้ ดู 26 นะครับ ดูเข้าไม้ <laughs> เกือบเกลี้ยงอ่ะ
โอ้โห
ด้วย โอ้โห ให้ดูเข้ามากี่กระบอกเนี่ย 26 เนี่ย ยอดเลยนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 15 26 มีไม่เข้า 11 นะครับ เข้ามาทั้งหมด 15 กระบอก มาครับ มาดูกัน น้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวสวยๆเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเทเสร็จเดี๋ยวผมก็จะชั่งให้ดู มันจะเบากว่าเขาหน่อย
แต่ไซส์สวยนะ
ไซส์นี้นี่ใช้ได้เลย เหยื่อยังอยู่เลยนะครับ ปลานิลย่าง วันนี้น่าจะมีไม่ต่ำจาก 5 กิโลนะครับ นี่ อันนี้สองหัวเลย นี่สองตัวอันนี้ โอ้ย นี่น้ำหนักดี นี่นี่นี่ดังจวกเลยนะครับ นี่ดูหางครับ ดูหาง โอ้โห เหลืองอร่าม ตัวนี้ โอ้โห โอ้ย เทมาเจ็ดกระบอกแล้วนะครับ นี่บอกที่ 8 โอ้ น็อกอีกแล้ว อันนี้หนักตื้อ <laughs> หนักเลยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าอันนี้จะเป็นฝีมือของแม่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่จ้ะ ดูหางไง อู้ อู้
มี FC ตัวน้อยมาดูนะคะเนี่ย
ไซส์สวยๆเลยนะครับวันนี้ อู้ นี่ หนักตื้ออีกแล้วครับ หนักๆ นี่เหรอ ดู โอ้ย สุดยอดครับ ดู นี่ โอ้โห
อุ้ย
บักเอฟอะ
พากันลุ้นเลย
อันนี้ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ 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 อันนี้ก็ไม่เก้ นี่กระบอกสุดท้ายก็ไม่เก้นะครับ เหมือนมีสองตัวเดี๋ยวหรือเปล่า ไม่รู้ เห็นดิ้นแครกๆ โอ้ย ตัวเดียวอะ ตัวเดียว ตัว โอ้ย
อุ้ย ตัวจริง อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ย นี่ โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ย
รูดก่อน รูดก่อน
โอ้ย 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 นี่ สุดยอดครับผม
โอ้โห อุ้ย มา เรามาลุ้นก่อนว่ากี่กิโล
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้กี่กิโล โอ้ เดินซะเจ็บเข่าเลย เข่าก็คุ้ม
ตรงละ ตรงละ
มาครับ มาลุ้นกัน ผมว่าไม่น่าจะต่ำจาก 5 อาจจะเกินนะครับ มา มาดู
คนคอยลุ้นเยอะมากเลย โอ้ย เอาละ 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 โอ้ย หก หกค่ะ
หกอะ
หก
โอ้ นี่ครับผม ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ท่านใดชอบวิธีการทำมาหากินแบบนี้นะครับ แล้วก็ชอบสูตรเหยื่อที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดู นี่ ผลงานนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กับเหยื่อปลานิลย่าง แล้วเจอกันใหม่ครับผม โอ้
จ้า หลานสาวตัวน้อย